สวัสดีครับ ผมวิสิฐ กิติอุดมครับประธานกลุ่มบริษัทรุ่งกิจเรียลเอสเตทครับ ทำโครงการ RK Park วัชรพลสายไหมครับ ครับ RK Park วัชรพลสายไหมนะครับก็เป็นทำเลที่ติดถนนใหญ่นะครับ ถนน สายไหมนี่เป็นถนนที่เก่าแก่มา ยี่สิบ กว่าปีที่ผมได้เคยมาสัมผัสแล้วนะฮะ เนื่องจากว่าผมได้สำรวจโครงการในโซนบริเวณแถบนี้เนี่ย มีหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมาในระยะหลังนี้รวมแล้วนับแล้วได้ประมาณถึง หกสิบสอง ยูนิตหกสิบสอง โครงการ ซึ่งไม่รวมทั้ง ที่อยู่ในซอกในซอยอีกจำนวนเท่าไหร่นี้ผมก็ไม่ได้นับนะฮะ เนื่องจากว่าทำเลตรงนี้เป็นทำเลที่สามารถที่ไปเชื่อมต่อ ความเจริญของแหล่งต่างๆ เช่นพหลโยธินไปทางวัชรพลสายไหม นะฮะไปทางรามอินทราครับกาญจนา ที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับส่วนทางแถบเมื่อกี้ที่กล่าวมาแล้วก็คือไปทางพหลโยธินไปทางหลักสี่ไปสถานที่ราชการแจ้งวัฒนะ ทั้งยังไปทางพหลโยธินไปทางดอนเมืองได้อีกนะครับเพราะฉะนั้น รวมๆแล้วสรุปแล้วที่ดินในโซนสายไหมของ RK Park นี่นะฮะเราติดถนนใหญ่มีความสะดวกสบายมีแหล่งทั้งความเจริญมีทั้งโรงพยาบาล สถานที่ราชการ แล้วก็ศูนย์สรรพสินค้าที่เกิดขึ้นใหม่ๆอีกหลายแห่งโรงเรียนนะฮะสำหรับนักศึกษาเช่น โรงเรียนสารศาสตร์ครับเพราะฉะนั้น ในในโซนแถบนี้จะมีความเจริญต่อเนื่องกันมาตลอดนะฮะการเดินทางก็จะสะดวกนะฮะ ปลอดภัยและก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เพราะว่าเราติดถนนใหญ่ไม่ต้อง มีรถไม่ต้องมีรถส่วนตัวก็สามารถที่จะเดินทางไปที่ต่างๆที่จะติดต่องานได้แล้วครับ สำหรับรูปแบบของโครงการของเราก็เน้นความทันสมัยนะฮะเป็นสไตล์ Modern Contemporary นะครับก็จะมีทั้งรูปแบบที่แปลกใหม่ ให้ ตรงกับความต้องการความสุขสบายความ สุขความสะดวกสบายสำหรับผู้ที่ต้องการความทันสมัยและคนรุ่นใหม่นะฮะ สามารถจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานในโครงการเราซึ่งจะมีทั้งรูปแบบโฮมออฟฟิศเป็นแบบ เนื้อที่แบบ ยี่สิบห้า ตารางวาพื้นที่ใช้สอยถึง สองร้อย สี่สิบ ตารางเมตร นะครับ มี <coughs> มีตั้งแต่สามห้องนอนแล้วก็หนึ่งมีหนึ่งห้อง Family Room ซึ่งนั่งอยู่ในขนาดนี้นะฮะชั้นล่างก็เข้ามาปั๊บก็จะเป็นที่สำนักงานหรือว่า ปรับเปลี่ยนไปเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้ ส่วนชั้นบนก็จะเป็นห้อง Family Room ซึ่งสามารถที่จะใช้ปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบให้สำหรับครอบครัวในช่วงยามเย็นได้นะฮะ มีห้องนอนสำหรับพ่อแม่ที่อยู่ด้านหลัง แล้วก็ถัดขึ้นไปชั้นบนอีกสองห้องนอน ก็สามารถที่จะเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ได้ถึงสามครอบครัวในในบ้านขนาดโฮมออฟฟิศกับสามชั้นนี้นะครับนะส่วนรูปแบบถัดไปก็จะเป็นแบบทาวน์โฮมแบบสองชั้น บนเนื้อที่ ยี่สิบห้า ตารางวาฮะมีพื้นที่ใช้สอยถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรฮะ ชั้นล่างห้องที่สี่เป็นสำหรับผู้สูงวัยที่ ที่สูงวัยแล้วไม่อยากขึ้นชั้นบนก็เป็นของ ของพ่อแม่ที่อยู่ได้สะดวกสะดวกสบาย มีห้องน้ำอยู่ฝั่งตรงข้าม มีห้องครัวหนักแยกสัดส่วนต่างหาก แล้วก็หลังบ้านเป็นสารซักล้าง หน้าบ้านก็มีที่จอดรถสามารถจอดรถได้สองคันสบายๆนะฮะ ส่วนชั้นที่สองก็จะเป็น แบบมีอีกสามห้องนอน มีอีกสองห้องน้ำนะเพราะฉะนั้นความสะดวกในการใช้งานก็จะเหมาะสมกับคนรุ่นใหม่ที่กำลังต้องการ บ้านที่เป็นเป็นของตัวเองนะฮะ นี่ถนนในโครงการของเรา ก็จะมีความกว้างถึง สิบสี่ เมตรนะฮะทุกบ้านเนี่ยจะหันเข้าถนนเมนนะฮะสามารถจอดรถในบ้านนอกบ้านนะฮะทั้งยังมีสวนสุขภาพที่สามารถที่ออกกำลังได้อีกนะฮะมีระบบวงจร ซี ซี ที วี ที่ควบคุมทั้งโครงการนะฮะมีรปภอยู่ข้างหน้าข้างหลังฮะเพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้ทำให้ลูกค้าของเราตอบรับ มาในโครงการเรา เป็นจำนวนมาก ขณะนี้โครงการเราได้ ขายไปแล้วกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ และมีลูกค้าย้ายเข้าอยู่แล้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คาดว่าโครงการเราสามารถที่จะ ปิดในไตรมาสสองของปีหน้านี้นี้ได้นะฮะ ขณะนี้เรา ได้ ก่อสร้างไปทั้งหมดโครงการ แล้วก็มีมีบางส่วนที่สามารถย้ายเข้าอยู่ แล้วก็โอนให้ลูกค้าได้แล้วครับครับ พื้นที่ในการพัฒนามีเนื้อที่ สิบแปด ไร่นะฮะ ก็มีจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ยูนิตนะฮะก็มีทั้งแบบ สัดส่วนของทาวน์โฮม อยู่ที่ประมาณโฮมออฟฟิศนะฮะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสัดส่วนของทาวน์โฮมที่อยู่อาศัย สาม ห้องนอนและ สี่ ห้องนอนอยู่จำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ เนื่องจากว่าเรามีความชำนาญในพื้นที่ฝั่งตะวันออกเนี่ยฮะเนื่องจากว่าฝั่งตะวันออกนี่มีการขยายตัวเมืองออกมาต่อเนื่องนะฮะความเจริญต่างๆก็เกิดขึ้นในโซนแถบนี้มากนะมีทั้งห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นมีถนนวงแหวนนะฮะแล้วก็ ถนนรามอินทรามีการตัดทางด่วนเพิ่มขึ้นมาครับอเงินหรือว่า ทางทางวัชรพลนี่ก็มีการตัดถนนเชื่อมมาทางถนนหทัยราษฎร์เรามีโครงการอยู่อยู่ในถนนหทัยราษฎร์เนี่ยอีกสองที่จะเกิดขึ้นอีกใหม่อีกสองโครงการ แล้วก็ที่ คูบอนเรียบคลองสองซาฟารีเนี่ยอีกหนึ่งโครงการนะครับขณะนี้เราโครงการเรายังพัฒนาอยู่ที่ตรง ร่มเกล้าพัฒนาสามนะฮะเป็นบ้านเดี่ยวจำนวนหนึ่งร้อยสิบยูนิตซึ่ง จะเปิดให้ท่านนักข่าวชมได้เร็วๆนี้นะครับ ขณะเดียวกัน ที่เรากำลังทำอยู่ก็ยังมีการขยายเฟสต่อไปก็ช่วงประมาณเดือนหน้านี้เราจะมาเปิดตัวอีกเฟสหนึ่งเป็น <coughs> สินค้าตัวใหม่ของเรา เป็น ขนาดพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ สี่ร้อยเก้าสิบ ตารางเมตรถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ตารางเมตรนะฮะอีกอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งจะเป็นเน้นให้สำหรับเหมาะสำหรับการทำธุรกิจด้าน เอ ไอ ซี ในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะ เราเน้นที่จอดรถในบ้าน ฟังก์ชันการจอดรถมีถึง ยูนิตละแปดคันกับสิบสี่คันนะฮะมีให้เลือกสองแบบ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็จะมีเป็นอาคารขนาดสี่ชั้นมีที่จอดรถชั้นใต้อาคารพร้อมลิฟต์นะฮะก็จะมีพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ หนึ่งพัน สองพัน และ สามพัน ตารางเมตรนะฮะซึ่งรูปแบบตรงนี้เรากำลังทำอยู่นะฮะก่อสร้างอยู่ก็คาดว่าจะสามารถส่งมอบให้ลูกค้าได้ได้ในต้นปีไตรมาสที่หนึ่งนี้นะฮะ ก็จะเปิดให้ท่านนักข่าวชมประมาณเดือนหน้าอีกอีกเฟสหนึ่งนะครับ รูปแบบตลาดของเราก็จะเป็นคนอายุประมาณสามสิบกว่าอัพนะฮะสามสิบอัพขึ้นไปจนถึงสี่สิบห้านะประมาณนี้นะฮะรูปแบบก็จะเป็นเน้นความทันสมัยและก็ความน่าอยู่ฟังก์ชันการใช้งานสามารถปรับเปลี่ยนได้ ในเวลาเดียวกันสามารถเลือกว่าจะใช้พื้นที่แบบไหนก็ได้นะฮะสำหรับโปรโมชั่นในช่วงนี้ของเราก็จะมีแถม iPad สาม แล้วก็แอร์แทงน้ำปั๊มน้ำฮะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือก ครับก็ถ้าหากว่าสนใจก็ติดต่อที่สามารถที่จะเปิด เว็บไซต์ของเราก็ ดับเบิลยู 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 ดอท RK ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือที่นี่ก็เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สาม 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 หนึ่ง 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 ครับ สิ่งที่ผู้บริโภคจะเลือกซื้อบ้านในโซนแถบนี้หรือว่าเลือกซื้อบ้านจะโซนแถบทำเลไหนก็แล้วแต่นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องทำเลที่ตั้งของโครงการนะฮะ เพื่อความปลอดภัยของ ท่านผู้คุณผู้หญิงหรือว่า ผู้ผู้อ่อนเยาว์นะฮะการเดินทางถ้าหากว่ากลางค่ำกลางคืนเนี่ยถ้าเราบ้านเราติดถนนใหญ่มันก็สามารถที่จะเข้าบ้านออกไปด้วยความปลอดภัยถ้าหากว่าเข้าซอยไปลึกๆมันก็ไม่เหมาะสำหรับ คนทำงานวัยรุ่นนะฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งทำเลทั้งที่ตั้ง รูปแบบการใช้งานนะฮะพื้นที่ใช้สอยแล้วลักษณะของโครงการ มีบ้านจำนวนมากจนเกินไปไหมหรือว่าน้อยจนเกินไปแล้วก็รูปแบบว่ามี ถนนกว้างหรือว่า เล็กแคบยังไงนะฮะมีท่อระบายน้ำไหมมีสวนสุขภาพหรือสโมสรต่างๆสิ่งเหล่านี้นะฮะถ้าหากว่า สามารถที่จะเลือกให้ครบได้ทุกฟังก์ชันก็เป็นถือว่าในสิ่งที่ดีขณะเดียวกันสิ่งที่สำคัญก็คือว่าควรจะ ซื้อบ้านที่มีผ่านโครงการบ้านจัดสรรของกรมที่ดินคณะกรรมการควบคุมหรือว่าส่งเสริมสำนักส่งเสริมธุรกิจที่ดินนะฮะ สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ถ้าหากว่าเราไปซื้อชมบ้านโครงการที่เป็นแบบมืออาชีพทำก็ปลอดภัยนะฮะซื้อบ้านได้บ้านไม่ใช่ขาย แล้วอนาคตอีกปีสองปีไม่รู้จะได้บ้านหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ได้เปรียบมากกว่าที่มือใหม่นะฮะเราก็ควรจะเลือก โครงการที่มีชื่อเสียงหรือว่ามีที่เป็นที่รู้จักในในท้องถิ่นในบริเวณแถบนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่า สนใจ RK ของเราของ RK ของเราก็จะมีโครงการที่ติดถนนใหญ่ทุกโครงการอันนี้เน้นเลยฮะเป็นนโยบายของเราว่าติดถนนใหญ่ แล้วก็ช่วงนี้เราจะมีส่งเสริมการขายพิเศษก็คือว่าแถม แอร์แปมปั๊มน้ำแทงน้ำและ iPad สาม ให้กับลูกค้านะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจในโครงการของ RK นะครับ เว็บไซต์ของ RK ก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท RK ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็โครงการที่สายไหมก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สาม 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 หนึ่ง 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 ครับ ขอเชิญนะครับ